ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม วันนี้มาดูรอบ หลังสุดท้ายครับ ที่ไม่โดนยกนะ ถ้าบอกไปโจรมันจะรู้หรือเปล่าวะเนี่ยมันหรือมันดูเราอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ ยกทั้งหมดเลยครับ แต่มาหลังนี้ไม่ยกครับผมสองมาแล้วมันไม่เห็น หรือมันเห็นมันอาจจะไม่ขี้เกียจเดินเข้ามาก็ได้ครับ นะ โอ้ยาก แต่ว่าเข้าครับผม ถ้าเราไม่โดนยกนะผมผมว่าน่าจะมีปลาเข้าคนนี้ นะแล้วลักษณะแตกเบิดพี่น้อง น้ำที่กระจาย ทำตัวไม่น่ารักครับ บอกเลย บ่าเบียบ่าไว้แล้ว ถ้ารู้โตนะผมเนาะ แต่ว่า ลูกข้าวแล้ว ลูกคนเล่าๆผมแต่ท่านหัวเป็นไทยแต่ต้องไปหาต่อไปครับผม อ่ะพี่น้อง จักโตครับผมหลังแม่นสองบ่ สองที่หนึ่ง อู้ยตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง อู้อู้ยอู้ยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสอง อุ้ยสองผมระวังตัวเดียวโอ้โหย อุ้ย พี่น้อง เอออู้ อ่ะ จังกึง อืมยังมีแต้มผมพี่น้องเนาะ นายใจกับซุ้มเป็ดอันนี้เด้อนะ เหยียบน้ำด้วย พี่น้อง โอ้ สองตัว ใหญ่ๆ งามๆครับผม โอเคเลยครับ เออ พี่น้อง ปลาออก ประมาณนี้ครับผมสองแต้มครับผมเนาะ วันนี้ผมมีคลิปยาวหรอกวันนี้ <laughs> สองแต้มมันๆ โอเคครับ